ครับกลับมาพบกับการแข่งขันภาษาอังกฤษระดับมัธยมศึกษาตอนต้นครับจาก KORAT ห้า Channel สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครราชสีมาเขตห้า รอบนี้นะครับเป็นรอบ Champ of the Champ ครับเราได้เด็กๆจากทั้ง สาม กลุ่มประมาณ สาม สัปดาห์ที่แล้วนะครับ
ใช่แล้วครับ การแข่งขันเข้มข้นมากเลย
ใช่ครับ เราค้นพบว่าเด็กๆเรามีความรู้ความสามารถ
ใช่แล้ว
ทางด้านภาษาอังกฤษครับ นี่คือเอกลักษณ์ของ KORAT ห้า Channel ครับที่มีการแข่งขันทางวิชาการเกิดขึ้นแล้วครับ นั่นก็คือการแข่งขันภาษาอังกฤษระดับมัธยมศึกษาตอนต้นครับ เด็กๆทั้ง หก คนในตอนนี้นะครับ มีผลในการแข่งขันในสัปดาห์ สาม สัปดาห์ที่ผ่านมาดังต่อไปนี้ครับ คนแรกครับเด็กชายเอกราชครับจีมกุทศนักเรียนจากโรงเรียนบ้านสำนักตะคอครับ
ขอเสียงปรบมือด้วยนะครับ
คนที่สองครับที่เข้าสู่ในช่วงของ Champ of the Champ ครับ เด็กหญิงสศินารบสวัสดิ์ครับ นักเรียนจากโรงเรียนบ้านวังสมบูรณ์ คนที่สามครับ เด็กหญิงจริญญาศรีสูงเนินครับ นักเรียนจากโรงเรียนบ้านวังสมบูรณ์ คนต่อไปครับ คนที่สี่ที่เข้าสู่รอบนี้นะครับ เด็กหญิงสุภมาศคูณกุทศนักเรียนจากโรงเรียนบ้านใหม่เจริญสุขครับ คนต่อไปครับ คนที่ห้าครับ เด็กหญิงสสิชาอามาตครับ นักเรียนจากโรงเรียนบ้านหนองแวง และคนสุดท้ายที่เข้าสู่รอบ Champ of the Champ ครับ เด็กหญิงกนิกาเกินสันเทียครับ นักเรียนจากโรงเรียนบ้านตะคอครับซึ่งนักเรียนทั้ง หก คนนะครับ จะเป็นเด็กคนใดครับที่จะได้รับถ้วยรางวัลชนะเลิศครับในการแข่งขันระดับมัธยมศึกษาตอนต้นครับโรงเรียนในสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครราชสีมาเขตห้าครับท่านคณะกรรมการครับในส่วนของการแข่งขันรอบนี้กรรมการกติกาเป็นอย่างไรครับ
กติกาก็เหมือนเดิมนะครับ เป็นการฟังคำถามจากกรรมการนะครับ ทั้งหมด สิบคำถามด้วยกันครับ
สิบคำถาม
ใช่แล้วครับ
คิดได้ตอบไวกด
คิดได้ตอบไวตอบทันทีเลย
ตอบทันทีกดปั๊บตอบ
ใช่แล้วครับ
โอเคครับ อย่างนี้ทันอกทันใจกรรมการ
ใช่แล้วครับ
ท่านผู้ชมครับในรายการแข่งขันในรอบนี้นะครับ ถือเป็นสัปดาห์สุดท้ายแล้ว
สุดท้ายของเราแล้ว
เด็กๆทั้ง หก คนจะได้รับคนที่หนึ่งจะเป็นผู้ที่ชนะเลิศนี่จะได้ถ้วยรางวัล
ได้ถ้วยรางวัล
นะครับ พร้อมเกียรติบัตรมอบให้กับเด็กๆส่วนนักเรียนอีก ห้า คน
ครับ
จะได้รองชนะเลิศอันดับหนึ่ง
แล้วก็อันดับสอง
อันดับสองและ
อันดับ
รองชนะเลิศอันดับสามอันดับสี่และอันดับห้า
สาม ใช่แล้วครับ
นะครับเป็นไปตามลำดับครับเด็กๆทุกคนที่ทำการแข่งขันครับ ที่พลาดโอกาสเข้ามาสู่รอบ Champ of the Champ เรายังคงมีซีซั่นต่อไป
ซีซั่นที่สองใช่ไหมครับ
อ่าเราคงมีซีซั่นต่อไปนะครับ ก็เรียนเชิญทุกท่านได้ฟิตซ้อมนะครับกรรมการทุกๆท่านนะครับฟิตซ้อมรวมถึง บอกข่าวประชาสัมพันธ์ไปด้วยครับ อยากจะขอให้คุณครูนิวครับ ซึ่งเป็นตัวแทนของชมรมภาษาอังกฤษนะครับ
ครับ
สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษานครราชสีมาเขตห้าได้พูดไปถึงทางโรงเรียน แล้วก็เชิญชวนเพื่อนๆ เข้าร่วมกิจกรรมนี้ในซีซั่นต่อไปนะครับ
ครับในนามของชมรมภาษาอังกฤษนะครับ ก็อยากจะเชิญชวนนะครับ คุณครูโรงเรียนนะครับ แต่ละโรงเรียนทุกท่านเลยนะครับ ได้ฝึกนักเรียนแล้วก็ส่งนักเรียนเข้าร่วมการแข่งขันด้วยนะครับ เนื่องจากว่าการแข่งขันของเรานั้นเน้นทักษะภาษาอังกฤษ ซึ่งมีประโยชน์กับนักเรียนมากๆนะครับ ในอนาคตครับ
โอเคครับ เรากลับมาสู่การแข่งขันนะครับ ในส่วนของรอบสุดท้ายแล้ว
Champ of the Champ ครับ
Champ of the Champ ครับ เด็กๆทั้ง หก คนนะครับกำลังจะพิชิตชัย ท่านผู้ชมสามารถติดตามผล ไม่ว่าจะเป็นการติดตามการถ่ายทอดสดนะครับ หรือรวมไปถึงการติดตามผลการแข่งขันย้อนหลังนะครับ ยังคงเป็นช่องทางเดิมครับ Korat ห้า Channel ครับ ติดตามได้ทาง Facebook ติดตามได้ทางสปปนครราชสีมาเขต ห้า เข้าไปพิมพ์ที่ช่องทาง YouTube ครับ พิมพ์คำว่าโคราชห้า Channel
โคราชห้า Channel ครับ
หรือจะติดตามข่าวสารข้อมูลครับทาง ดับเบิลยู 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 ดอท โคราชห้า ดอท จี โอ ดอท ที เอช สำหรับตอนนี้พร้อมแล้วครับ เราไปชมการแข่งขันรอบ Champ of the Champ
ครับ Okay, we are in the final round. It's called Champ of the Champ. The student can hear ten questions in the final round. Okay, are you guys ready for tough question? Yes, okay. Take a deep breath and listen carefully. Okay, let's get started. Here we go. Question one. A place we can buy food. A place we can buy food. Number three.
Bean. Bean.
Being. Okay, being incorrect. Okay, for the second time. A place we can buy food. A place we can buy food. Number one.
เมนู
Menu. Incorrect. Okay, moving on to question two. Name something blue. Name something blue. Number four.
Dolphin.
Dolphin. Dolphin is represent blue. Okay, correct. Question three. She wears a white uniform. She helps sick people. What does she do? She wears a white uniform. She helps sick people. What does she do? Number three.
Doctor.
Doctor. White uniform helps sick people. Correct.
Question four. Who catch a robber? Who catch a robber? Time is up. Are you hungry? No? Yes, right now, everybody hungry now. Okay, question five. Tom likes to talk with people, write stories, and work for a T V. What does he do? Tom likes to talk with people, write stories, and work for a T V. What does he do? Number one.
Celebrity.
Celebrity.
T.
Celebrity incorrect. One time, Tom likes to talk with people, write stories, and work for a T V. What does he do? Number two.
Watching T V.
Watching T V. Incorrect. This is a job. Okay, number six. Name a room in the house. Name a room in the house.
Bedroom.
Number, number six.
Bathroom.
Bathroom. Okay, correct. Question seven. A service station that sells gasoline is. A service station that sells gasoline is. Time is up. Okay, we're heading to question eight. Name a kind of weather. Name a kind of weather. Number three.
Sunny.
Sunny. Correct. Correct. Question nine. A place you can buy eat out. A place you can buy eat out. Number one.
Park.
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 Park. Incorrect.
Again, a place you can buy eat out. Time is up. Okay, it's the last question. Name a school subject. Number one.
Math.
Math. Parade. Okay, for this round, Champ of the Champ is over. We have the winner now. It's going to Number number three is the winner. Okay, clap your hands for her. The winners and one, four, six, you have the match again. Okay, we are looking for the first runner-up, second runner-up. Okay, here we go. What is the capital city of Thailand? Number six.
Bangkok.
Bangkok, correct. Number six is the first runner-up. Okay, the rest of the student. Number one and four, match again. Okay. Which is the biggest animal in the world? Four.
Elephant.
Elephant. Incorrect.
Whale.
Well, correct. So that's mean number one is the third, the second runner-up. Okay. This competition in the final round is over. I hope you are enjoy this competition. Thank you so much.
ครับรองผู้อำนวยการสำนักงานเขต พื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครราชสีมาเขตห้าครับสำหรับการแข่งขันภาษาอังกฤษนะครับ ได้เดินทางมาถึงรอบสุดท้ายแล้ว โดยเด็กๆทำการแข่งขันกันทั้งหมด สาม รอบ นักเรียนที่ทำการแข่งขันรอบสุดท้ายเรียกว่ารอบ Champ of the Champ ในวันนี้ขออนุญาตกราบเรียนเชิญท่านรองครับ ได้มอบเกียรติบัตรให้กับนักเรียนทั้งหมดครับที่ทำการแข่งขันในระดับมัธยมศึกษาตอนต้น โดยมีลำดับดังต่อไปนี้ครับ ลำดับที่หนึ่งเด็กหญิงอรวรรณช่อจิตครับโรงเรียนดอนน้ำใสวิทยาครับ เด็กหญิงศิยพัฒน์หวังปรุงกลางชุมชนบ้านหนองไข่น้ำ เด็กหญิงสุพิดาหวังคุ้มกลางชุมชนหนองไข่น้ำน้องที่เสิร์ฟถอยหลังนิดนึงครับยื่นแล้วส่งยื่นแล้วส่งนะครับ เด็กชายเจษฎาพรตูมกลางชุมชนหนองไข่น้ำ เด็กชายธนากรสายแม้นชุมชนหนองไข่น้ำ นางสาวณัฐดาชมชื่นชุมชนบ้านหนองไข่น้ำ เด็กหญิงกนิกาเกินสันเทียบ้านตะคอ ตะคอนนไทยครับเด็กหญิงกรนาคืนสันเทียโรงเรียนบ้านตะคอ เด็กหญิงศาสิชาอามาตโรงเรียนบ้านหนองแวง เด็กหญิงสุริสากองขุนทศบ้านหนองแวง เด็กหญิงจริญญาศรีสูงเนินบ้านวังสมบูรณ์ เด็กหญิงชนทิชาทวยขุนทศบ้านวังสมบูรณ์ เด็กหญิงศศินารบสวาทบ้านวังสมบูรณ์ เด็กหญิงชนลดาพนมไพรชุมชนโคกสวาย เด็กหญิงสุนิสาแสงชาชุมชนบ้านโคกสวาย เด็กหญิงสุภมาศคูณกุณทศบ้านใหม่เจริญสุข เด็กหญิงเพชรสุคนน้อยดีบ้านใหม่เจริญสุข เด็กชายเอกราชเจิม จิมขุนทศบ้านสำนักตะคอ เด็กหญิงขจรินโหมดสันเทียโรงเรียนบ้านสำนักตะคอ และเด็กหญิงนันนรินทร์ปรีกุลโรงเรียนบ้านใหม่เจริญสุข ครับนำกลับเข้าสู่รายการ Korat ห้า Channel ครับ ช่วงท้ายของรายการ Champ of
The Champ นั่นเองครับขอเสียงปรบมือด้วยครับ
ครับขอเสียง ท่านผู้ชมที่กำลังชมรายการนะครับ ตอนนี้กำลังเข้มข้นเลยทีเดียวครับ
ใช่แล้วครับ
รางวัลต่างๆ ตอนนี้มาถึงโค้งสุดท้ายนะครับของการแข่งขันแล้วคณะกรรมการที่อยู่ด้านหลังเราวันนี้
ทำงานอย่างหนักเลยครับวันนี้
ทำงานอย่างหนักเลยครับ มาด้วยกันถึง สี่ สัปดาห์ด้วยกัน
ใช่แล้วครับ
สัปดาห์นี้ผลออกแล้วนะครับ ท่านผู้ปกครองก็ดีครับที่ส่งเด็กๆเข้าทำการแข่งขันคุณครูที่โรงเรียนรวมถึงท่านผู้บริหารโรงเรียนในกิจกรรมภาษาอังกฤษนั้น
ครับ
ถือว่าซีซั่นนี้เป็นซีซั่นแรก
ใช่แล้วครับเป็น
ใน ในการทำงานของชมรมครูภาษาอังกฤษสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครราชสีมาเขตห้า
เขตห้านั่นเอง
คุณครูเบนและคุณครูนิวครับตอนนี้มีอะไรจะฝากถึงทางโรงเรียนช่วงท้ายในนามของชมรมภาษาอังกฤษครับ
ครับ ก็ขอฝากคณะคุณครูนะครับ ก็อยากให้พัฒนานักเรียนของเราต่อไปนะครับ ในการใช้ภาษาอังกฤษครับ เพราะว่าถือว่าสำคัญมากและมีประโยชน์ในอนาคตแน่นอนครับ
ครับส่วนการประกวดทั้งหมดนะครับ แน่นอนเราจะมีในซีซั่นต่อๆไป
ซีซั่นที่ สอง ครับ ต้องรอติดตามดูนะครับ
ครับผมเพราะฉะนั้นรอบนี้นะครับทางการแข่งขันภาษาอังกฤษในวันนี้ได้รับเกียรติจากท่านรองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษานครราชสีมาเขตห้าครับ ท่านรองชโรมตรีศักดิ์ครับ ท่านจะเป็นประธานในการมอบรางวัลรอบ
Champ of the Champ ครับ Okay, now we would like to Mister Shalom Trisak, the Assistant Director of Nakhon Ratchasima Primary Educational Service Area Office five, to give the certificate to the winner. The winners of the English Quiz Competition twenty-two is จริญญาศรีสูงเนิน บ้านวังสมบูรณ์ School. The first runner-up กันนิกาเกินสันเทีย บ้านตะคอ School. The second runner-up เอกราชจีมขุนทศ บ้านสำนักตะคอ School. สัสินารอบสวัสดิ์บ้านวังสมบูรณ์ School In the third runner-up สุภมาศคุณขุนทศ บ้านใหม่เจริญสุข And the last one ศศิชาอมาตย์บ้านหนองแวง School in the third runner-up. Please give them a big hand.
Okay, now uh, I would like you, Mister Shalom Sakrisak, to giving closing ceremony the speech right now. Thank you so much.
กลุ่มนิเทศ ติดตามและประเมินผลการจัดการศึกษาของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครราชสีมาเขตห้า ชมรมครูผู้สอนภาษาอังกฤษ และก็คุณครู ผู้ฝึกสอนผู้ควบคุมนักเรียน คณะเจ้าหน้าที่ผู้ดำเนินการแข่งขัน ทักษะการเรียนรู้ภาษาอังกฤษ ซีซั่นหนึ่งซีซั่นหนึ่ง วันนี้ผมภูมิใจมากที่ได้เห็นเด็กที่เป็นแชมป์ของแชมป์ของการใช้ทักษะทางภาษาอังกฤษ ทราบว่ามีหลายขั้นตอนกว่าจะเค้นสมรรถนะในการใช้ภาษาอังกฤษ จนได้ผู้ที่ชนะเลิศในหกคน ก็ดีใจว่านักเรียนที่ชนะเลิศนี่กระจาย กระจายพื้นที่ก็แสดงถึงคุณครูผู้สอนภาษาอังกฤษเนี่ยเรามีครูผู้สอนภาษาอังกฤษที่เข้มแข็งที่มีความสามารถนี่กระจายเต็มพื้นที่ ก็ขอขอบใจ คุณครูผู้ฝึกสอน ผู้จัดกิจกรรมดีๆ ในวันนี้โดยเฉพาะทางชมรมและก็ผู้ที่ประสานชมรมท่านศึกษานิเทศองค์อาจวิชัยสุชาติ เป็นผู้ประสานชมรมให้เกิดภาพกิจกรรมที่ตัวนี้ถือเป็นนวัตกรรมใหม่ มาอยู่ที่นี่ปีที่เจ็ดอ่ะนี่คือนวัตกรรมใหม่ที่เห็นนะครับ แต่ว่านวัตกรรมใหม่เนี่ยมันเหนื่อย คนคนดำเนินการเนี่ยอาจจะเหนื่อยนะครับอาจจะเหนื่อย แต่ถามว่าเด็กตื่นเต้นไหมตื่นเต้นมากนะครับ ถึงอย่างไรเสียก็ขอให้มีอย่างต่อเนื่องเป็นซีซั่นสอง สาม แล้วก็คาดว่าซีซั่นหนึ่งของกลุ่มสาระอื่นก็จะตามทยอยมานะครับรวมทั้งทักษะในเรื่องศิลปหัตถกรรมอื่นๆก็จะตามมาก็ขอเป็นกำลังใจให้ในการดำเนินการนี้สำเร็จรุ่ล่วงตามที่อยากได้นะครับ ตามที่ตั้งเป้าหมายไว้ทุกประการขอปิด การประกวดแข่งขันทักษะภาษาอังกฤษซีซั่นที่หนึ่งรอบ Champ of the Champ ขอบคุณครับ